ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับกำลังเตรียมตัวที่จะอ่านเกี่ยวกับเรื่องล็อกดาวน์เผอิญว่ามีข่าวแทรกเข้ามาพอดีนะฮะเป็นข่าวณนาทีนี้เลยก็คือยังไม่ล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะฮะบวกกับสั่งปิดแคมป์คนงานหนึ่งเดือนนะครับนี่คือคำสั่งล่าสุดที่ออกมาหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการประชุมหารือกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สบคเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีในวันนี้เนี่ยฮะผลออกมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับสรุปอีกครั้งก็คือไม่ล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันนี้คือข่าวที่เราเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆแต่เรามาว่ากันเกี่ยวกับเรื่องของแผนการในการจะล็อกหรือไม่ล็อกแม้ว่าวันนี้ผลจะออกมาแล้วเนี่ยแต่สิ่งที่เตรียมมาในจั๊ดซัดทุกความจริงวันนี้ก็ยังคงถือได้ว่ามีประโยชน์อยู่คุณผู้ชมครับสรุปแล้วเราไม่ล็อกดาวน์ ถามว่าทำไมกระแสการล็อกดาวน์มันถึงกลับมาอีกครั้งก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าไอ้ตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทั้งๆที่เอ๊ะทำไมเรามีมาตรการที่ตั้งการ์ดกันสูงแล้วแต่ทำไมมันยังสูงขึ้นแล้วที่สำคัญไอ้ตัวที่สูงขึ้นเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยตัวที่ทำให้เลขสูงขึ้นคือคนที่ติดเชื้อในเรือนจำ แต่หลังๆเนี่ยมันคือนอกเรือนจำละคือพวกเรากันเองครับติดเชื้อกันเองจนกระทั่งสถิติมันพุ่งสูงขึ้นแล้วก็ทำลายประวัติศาสตร์ทำลายบันทึกคือพูดได้ง่ายว่ามันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันเราจะเอาอย่างไรก็เลยมีการยื่นข้อเสนอว่าล็อกดาวน์กันผมพาคุณผู้ชมไปดูล็อกดาวน์ของประเทศอื่นนะครับ ประเทศอื่นมีมากมายเลยฮะที่ล็อกดาวน์ไปแล้วแล้วมาล็อกดาวน์รอบที่สองแล้วมาล็อกดาวน์รอบที่สามมีเยอะแยะเลยไปดูสหราชอาณาจักรกำหนดเดิมของเขาคือยี่สิบเอ็ดมิถุนายนครับแต่กำหนดใหม่ของเขาเขาจะล็อกต่อไปจนถึงกระทั่งสิบเก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าที่สหราชอาณาจักรตอนนี้นั้นสายพันธุ์เดลต้าไปแล้วแล้วก็ไปมากจะกลืนกินสายพันธุ์อัลฟาไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับกฎของสหราชอาณาจักรคือห้ามรวมตัวกันเกินหกคนในพื้นที่ปิดและสามสิบคนในพื้นที่กลางแจ้งธุรกิจผับบาร์ร้านอาหารโรงภาพยนตร์พิพิธภัณฑ์โรงแรมโฮสเทลเปิดบริการได้สถานที่เที่ยวกลางคืนนั้นปิดบริการนะฮะ เราก็จะเห็นคนเฮเฮแล้วก็หายหายเฮเฮแล้วก็หายหายในสหราชอาณาจักรอีกที่หนึ่งที่ยกมาเป็นตัวอย่างใกล้บ้านหน่อยนะครับก็คือสิงคโปร์ครับคุณผู้ชมครับล็อกดาวน์มีผลบังคับตั้งแต่สิบหกพฤษภาคมถึงสิบสามมิถุนายนมาตรการของเขาคือจำกัดจำนวนผู้ชุมนุมห้ามทานอาหารภายในร้านลดจำนวนคนในห้างและโชว์รูมลดจำนวนพนักงานจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้ามจัดการแต่งงานเด็ดขาด จัดประชุมหรือว่าการแสดงสดนั้นผู้เข้าร่วมต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะฮะ คุณผู้ชมครับ คราวนี้ผมอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูคำว่าล็อกดาวน์แบบล็อกดาวน์จริงๆอะ ล็อกดาวน์แบบในจินตนาการของเราที่เราหวังว่าถ้าสมมติสั่งล็อกดาวน์แล้วมันจะเกิดแบบนี้ ผมอยากให้คุณผู้ชมไปดูกับออสเตรเลียนะฮะ ออสเตรเลียนั้นหลังจากพบผู้ติดเชื้อใหม่ สิบเจ็ด ราย คลัสเตอร์ใหม่อีก หกสิบสอง ราย เขาสั่งล็อกดาวน์ แล้วดูล็อกดาวน์ของเขาก็คือให้อยู่บ้าน อยู่บ้านไปเลย ทุกคน ผมใช้คำนี้ นี่คือล็อกดาวน์ของเขานะ พนักงานทำงานในรูปแบบ work from home และที่ซิดนีย์ห้ามคนเข้าห้ามคนออก แล้วก็กำหนดเวลาไปเลยว่าหลังจากเวลานี้เป็นต้นไปห้ามคนเข้าห้ามคนออก สมมติ สิบแปดนาฬิกาห้ามคนเข้าห้ามคนออก สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีคุณกำลังจะถึงซิดนีย์แล้ว แต่ไม่ทัน หกโมง คุณก็ออกไปจากซิดนีย์เลยไม่ต้องเข้า นี่คือความเข้มข้นของการล็อกดาวน์คุณผู้ชมฮะ คราวนี้กลับมาดูบ้านเราบ้าง บ้านเรามีข้อเสนอเช่นเดียวกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของการล็อกดาวน์ฮะห้าสมาคมรวมตัวกันได้แก่สมาคมประกอบด้วยคณะกรรมการค้าปลีกและบริการหอการค้าไทย สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย สมาคมผู้ค้าปลีกไทย สมาคมศูนย์การค้าไทย สมาคมภัตตาคารไทย บอกว่านำเสนอข้อมูลแบบนี้ฮะ อยากจะให้รัฐนั้นกำหนดการเปิดปิดธุรกิจ และมีมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ย้ำอีกครั้งครับ ว่าตัว เอส เอ็ม อี ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือน้อยมากจริงๆ ย้ำนะฮะ เขาจะไปไม่ไหวกันอยู่แล้ว นอกจากช่วยเหลือเยียวยาบุคคลธรรมดาอย่างเช่นเราเราท่านๆ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือมาตรการอะไรก็ตาม ตัวซอฟท์โลนและการเข้าถึงเงินของ เอส เอ็ม อี ที่กู้มาต้องถึง เอส เอ็ม อี จริงๆ ไม่ใช่ไปกองไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ นอกเหนือจากนั้นล็อกดาวน์บางคลัสเตอร์หรือในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก และมีมาตรการเยียวยากับผู้ประกอบการในคลัสเตอร์นั้นๆ หรือล็อกดาวน์เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลห้ามเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ และมีมาตรการเยียวยา สรุปสุดท้ายสำคัญที่สุดคือเร่งฉีดวัคซีน ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่จะทำให้การล็อกดาวน์นั้นหายไปไม่ต้องกลับมา คราวนี้เรามาดูรูปแบบของการล็อกดาวน์ผมสรุปมาให้ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ รูปแบบของการล็อกดาวน์ในโลกนี้มีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง ล็อกดาวน์ ที่เราเรียกกันว่าปิดเมือง มันมีความหมายในทางปฏิบัติหลายมิติคือขออภัยนะมันมีสองข้อย่อย คือปิดเมืองแบบแคบ และปิดเมืองแบบกว้างคำว่าปิดเมืองแบบแคบ คือคล้ายๆกับที่เราทำกันนะฮะก็คือการปิดบางส่วนของเมือง ปิดร้านอาหาร ปิดห้างสรรพสินค้า ปิดสนามมวย ปิดสวนสาธารณะ อะไรประมาณนี้ แบบที่กรุงเทพเคยทำแต่ที่เรายังไม่เคยทำเลยคือปิดเมืองแบบกว้าง คือแบบที่ซิดนีย์ทำงดทุกอย่างจริงๆนะงดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นหยุดกิจกรรมหยุดการพบเจอหยุดการสังสรรค์หยุดการประชุม รวมถึงห้ามคนออกนอกบ้าน ห้ามดำเนินกิจกรรมที่รัฐห้ามไว้ เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ โดยสรุปคืออะไร โดยสรุปคือโอเค ตอนนี้คุณไม่ล็อกดาวน์ แต่ถามว่าการที่รัฐบาลตัดสินใจไม่ล็อกดาวน์ รัฐบาลจะมีมาตรการอะไรที่มากกว่ามาตรการที่เป็นอยู่ เพราะมันพิสูจน์แล้วว่ามาตรการที่เป็นอยู่มันไม่สามารถลดจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ในแต่ละวัน ข้อที่สองหากในอนาคตหากรัฐบาลนั้นมีความประสงค์ที่จะล็อกดาวน์ ถามว่าล็อกดาวน์อย่างไร ให้ต่างจากล็อกดาวน์ครั้งที่ผ่านมาเพราะมันก็พิสูจน์แล้วว่าล็อกดาวน์แบบไทยๆมันไม่สามารถที่จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นลองล็อกดาวน์แบบล็อกดาวน์จริงๆดีไหมอย่างที่ท่านนายกบอกว่าเจ็บแต่จบถ้ามันจบจริงๆก็พร้อมจะเจ็บแต่ ที่ผ่านมาเครื่องไม้เครื่องมือที่มี มันเจ็บแล้วมันไม่จบ มันก็เลยเกิดการไม่ล็อกดาวน์แบบนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าต่อจากนี้จะเอาอย่างไรนะฮะหวังว่ารัฐบาลจะตัดสินใจถูกต้องก็แล้วกันนี่คือจั๊ดซัดทุกความจริงครับ
อืมแต่ว่าในประเทศอื่นเนี่ยต่อให้ล็อกดาวน์อย่างที่ซิดนีย์ก็แล้วแต่เขาก็จะทำเป็นพักๆนะ
ฮะ ครับ
ทำสามวันเจ็ดวันแล้วพอมีคลัสเตอร์หรือว่ามีเคสขึ้นมาใหม่ก็ล็อกอีก
ทำอีก ล็อกอีก
ก็คือเป็นอย่างเงี้ยคือวงจรมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันคงไม่มีวิธีอะไรที่เราจะ
ครับ คลีนหมด
กำจัดโควิดได้สักทีอ่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดคุณจะประกาศล็อกดาวน์หรือประกาศปิดอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมต้องเยียวยาด้วยต้องดูแลคน
อืม ค่ะ
อืมอืม
ที่ หาเช้ากินค่ำด้วยต้องดูแลเนี่ยผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมขนาดเล็กที่เขา
ครับ
เขาเขาเจ็บเลือดไหลออกมาเป็นปีเป็นปีเป็นปีแล้วอะครับ
ครับ ไม่ไหวแล้ว
อืม
คือเหมือนกับว่าเราต้องกล้าไหมเราต้องกล้าถ้าเรามีความกล้าเราจะเป็นแบบซิดนีย์คือกล้าปิด
อืม
แต่ก็ต้องกล้าอืม
แล้วเอาให้อยู่จริงๆเอาให้อยู่จริงๆปั๊บโอเคคลายนิดนึง ปุ๊บไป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 ปั๊บปั๊บปั๊บสักสี่เดือนกลับมาใหม่เอาล็อกอีกทีอย่างเงี้ย
เจออีก ก็ต้องล็อกอีก
เออ
หลายประเทศตอนนี้เป็นแบบนี้
ใช่
ต้องเป็นแบบนี้นะ
เพราะเหมือนเหมือนก็ว่ามันก็ยังไม่มีวิธีอื่นอะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ว่าจะ
ใช่
ใช่
ทำยังไงดีอะนะคะ
ฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมจั๊โธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ